โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ MacBook นะครับ ตัวนี้เป็นรีวิวแบบง่ายๆนะครับผม ก็เป็น MacBook Pro 16 13 นิ้วปี 2016 นะครับ CPU เป็น 2.9 Dual Core i5 นะครับ RAM 8 กราฟิกเป็น Intel lris 550 นะครับ โอเค ส่วนรอบชาร์จ ตัวนี้รอบชาร์จก็ Thunderbolt 40 กิกนะครับ ต่อวินาทีนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ ส่วน ตัวนี้มาดูรอบชาร์จนะครับ รอบชาร์จอยู่ประมาณ 800 ครับตัวนี้ แต่คือสถานะแบตยังปกติอยู่นะครับ ยังไม่ได้ขึ้น service นะ ก็คือแบตยังไม่เสื่อมนะครับ ใช้งานได้อยู่นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลงแอปอะไรไว้ให้ครบนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ลงก็คือมาให้ดูรอบๆเครื่องก่อน ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นตัว Touch Bar นะครับผม นี่นะครับ Touch Bar TouchID ใช้งานได้หมดนะครับ หน้าจอก็ใสๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆเครื่องนะครับ ตัวนี้ตำหนิเสียหายไม่มีนะครับ จะมีแค่ริ้วรอยจากการใช้งานตามขอบอะไรพวกนี้ครับ ให้ดูชัดนะครับ นี่ครับ มันก็จะมีรอยตามขอบบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่เยอะนะครับ คือราคาขายให้ราคาแบบคุ้มๆครับ ตรงนี้นิดนึงครับ ตรงมุมนี้ ตรงนี้ครับนิดเดียว ก็อย่าปล่อยให้ราคาคุ้มๆครับช่วงนี้ แต่ตัวเครื่องใช้งานได้ 100% นะครับ อันนี้ก็เป็นรอยสายเสียสายชาร์จอะไรพวกนี้ครับ นอกนั้นปกตินะครับ ดูฝาล่างนะครับ เป็นสี space gray นะครับ โอเค นี่นะครับ โอเค คร่าวๆนะครับ คร่าวๆ ตัวเครื่องใช้งานได้ 100% นะครับ ไม่มีตำหนิเสียหายนะครับผมตัวนี้นะ ก็ขายให้ราคา 21,990 ครับ ปกติตัวนี้ขายกัน 25,000 นะครับ เพราะว่าเป็นตัว Touch Bar นะครับ สเปคมันจะต่างจากตัว 16 ตัวธรรมดานะครับ โอเคนะครับ อันนี้ขายให้ 21,990 นะครับ หน้าจอก็ปกตินะครับ ทุกอย่างปกติหมดนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ลำโพงปกติหมดนะครับผม ใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ MacBook Pro 13 นิ้วปี 2016 Touch Bar TouchID นะครับ 21,990 อุปกรณ์มีที่ชาร์จให้นะครับ นี่ ชุดชาร์จนะครับ มีสายชาร์จอะแดปเตอร์ของแท้ให้นะครับ โอเค ยังไงฝากด้วยนะครับ MacBook Pro 13 นิ้วปี 2016 21,990 นะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ